ปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
ุ สาธุ ครับในช่วงลำดับต่อจากนี้ก็ขอน้อมนำทุกท่าน ได้เข้าสู่การกล่าวคำถวายอาหารสำหรับวันนี้นะครับ ขอพวกเราตั้งจิตนอบน้อมระลึกถึงผู้มีพระคุณระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยตั้งใจที่จะน้อมถวายตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะครับ อิมานิมายังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง เทวตานัง สัพเพสัง สัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณมารดาบิดา วงศาคณาญาติ เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับ ในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว หากท่านมีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทาม
สาธุ
ิ ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะ นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการจาริกธรรมยาตรา ในการที่ได้มาถวายภัตตาหาร ในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ขอเวลาสัก5 นาที 10 นาทีไม่เกินนี่แหละ เพื่ออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย พวกเราได้เดินทางร่วมกัน ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่น ว่าเราทั้งหลาย จะได้คุณค่าจะได้ประโยชน์ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ คือเราทำอะไรเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ประโยชน์ เราไม่ได้คุณค่า ไม่ได้ผลตอบแทน อันนี้เราก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย หรือว่าเราก็ไม่อยากทำ ไม่อยากทำไม่อยากไป แต่ว่าในคุณค่าในประโยชน์เนี่ยมันก็มีหลายระดับ ระดับตั้งแต่บางครั้งก็เป็น ความพอใจที่อยู่กับความหลงอยู่กับกิเลส คือไปเพื่อความสุขสนุกสนาน ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูก เป็นสิ่งที่ผิด แต่เราก็มีความหลงว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีความสุข ที่เราไปแสวงหา เพื่อตอบสนองกิเลสที่มันผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย หรือว่าเป็นอบาย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสงสารมาก คือคนทำชั่ว คนทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตนเองทำชั่ว ไม่รู้ว่าตนเองทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ยังไปสำคัญผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีประโยชน์มันมีคุณค่า บางคนก็ไปทุ่มเทตั้งใจ เพื่อที่จะทำชั่วเพื่อที่จะทำบาป หรือว่าทำอะไรที่ผิด โอ้ อันนี้น่าสงสารมาก น่าเป็นห่วงมาก เมื่อเขาไม่รู้เขาก็จะหลงเขาก็จะทำสิ่งเหล่านั้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยที่เขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์ แต่มันเป็นโทษ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าบางคน ก็มีความปรารถนาที่จะให้ได้ประโยชน์ เวลาทำอะไรก็อยากได้รับความสุขความเจริญ ความร่ำรวย ความมั่งมีทางโลก อะไรก็แล้วแต่ละที่เราทำ อยากมีอยากได้อยากไปอยากเป็น อย่างเวลาที่เราถวายสังฆทานเราก็จะมีคำกล่าวท้ายๆว่าเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย คือทำแล้วตนเองก็อยากได้ประโยชน์ มีความปรารถนาทำบุญก็อยากร่ำอยากรวย ทำงานก็อยากสำเร็จอยากเจริญ อยากมีเกียรติมียศมีชื่อมีเสียง มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ให้สูงขึ้นเจริญขึ้น อันนี้คนบางคนก็อยากได้ประโยชน์ ในระดับนี้นะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเลย คือคนเรามันก็มีความปรารถนาสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วในจิตใจของเรา ตามธรรมชาติ ในการที่จะ ให้ตนเองนี่ประสบความสำเร็จความเจริญ บางคนก็เลยปรารถนาความร่ำรวยความมั่งมีเกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆก็ว่ากันไป ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เราก็มีความปรารถนา ได้แล้วก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงว่ามันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ วันหนึ่งเราก็ต้องพลัดพรากแต่ก็อยากได้ บางคนก็มีความหวังว่า เมื่อเราได้สิ่งเหล่านั้นแล้ว เราจะเอาไปทำประโยชน์ต่อ เอาไปสร้างบุญสร้างกุศลเอาไปทำให้มันเกิดคุณค่า ในชีวิตของเรา ที่ให้เกิดประโยชน์ในภายภาคหน้า คือไม่ได้เกิดประโยชน์เฉพาะวันนี้ คือเมื่อเราจากโลกนี้ก็อยากได้ประโยชน์จากทรัพย์เหล่านั้น จากหน้าที่จากการกระทำทุกอย่าง ที่จะให้เราได้ประโยชน์ในภายภาคหน้า บางคนก็มีความหวัง เวลาทำบุญเราจึงหวังสวรรค์สำหรับบางท่าน เวลาทำบุญเราจึงหวังภพหน้าชาติหน้า ขอให้เรานี้ มีที่พึ่ง ชาตินี้มันอาจจะทุกข์ชาตินี้มันอาจจะลำบาก ก็ขอให้มันทุกข์แต่ชาตินี้ ขอให้มันลำบากแต่ชาตินี้ แล้วทรัพย์ที่เรามี เราก็คิดว่าตายแล้วเราจะเอาไปไม่ได้ เราก็มีความหวังว่า เราจะเอาทรัพย์เหล่านี้ใส่เข้าไปในจิตวิญญาณของเรา เอาทรัพย์เหล่านี้ไปสร้างที่พึ่งให้กับตนเองในวันข้างหน้าที่พวกเรามาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน เป็นความปรารถนาอย่างหนึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ แต่ว่าสำคัญว่าอย่าไปหลง อย่าไปยึดมั่นถือมั่น อย่าไปเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเรามีเงินเรา สามารถเลี้ยงตนเองได้มีความสุขถ้าเราหลง ถ้าเราไม่เข้าใจ ทรัพย์เหล่านั้นเราจะได้ประโยชน์เฉพาะในปัจจุบัน คือเราไม่ได้ประโยชน์ในภายภาคหน้า แต่บางคนเข้าใจ คิดว่าตายแล้วเราก็เอาไปไม่ได้ เราก็เอาทรัพย์เหล่านั้นมาสร้างทรัพย์ภายใน เพื่อให้ตนเองได้ที่พึ่งในวันข้างหน้า เมื่อเราตายจากทรัพย์เหล่านี้ก็จะติดอยู่ในจิตในวิญญาณ หรือว่าเป็นบุญกุศลให้กับเรา ที่เราจะได้อาศัยที่เราจะได้เป็นที่พึ่งในภพหน้าชาติหน้าเมื่อตายแล้ว เมื่อเกิดใหม่ แต่เราก็จะไปหลงอีกแล้วเป็น เพราะถ้าเรายังวนเวียนหรือเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารนี้ ถึงเราจะมีบุญขนาดไหน ไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหม กลับมาเกิดใหม่มีความร่ำรวย มีความสวยงามมีความเพียบพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เที่ยง ถ้าเราจะไปหวังประโยชน์แค่ว่าตายแล้วขอให้ได้ไปสวรรค์เกิดมาใหม่ขอให้ได้ร่ำรวย แต่ว่าบุญเก่าเรามันหมด บุญใหม่เราไม่ทำต่อ เราทำบุญแล้วแต่เรายังไม่มีธรรม คือยังไม่สามารถที่จะเข้าใจว่ามันยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้อีก ที่มันทำให้เราสามารถที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ถ้าเรามีถ้าเราได้โดยที่เราไม่มีธรรม เราอาจจะเอาความมีความได้ อะไรทุกอย่างที่เรานี่ ไปสร้างบาป ไปสร้างกรรม ไปเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่หลงกามทิพย์ ติดอยู่ในกามคุณ จนหมดบุญเนาะกลับมาเกิดใหม่ บาปเก่าเรามีอาจจะไปตกนรกอาจจะไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ทำบุญมาดีชาติหน้าเกิดมาร่ำรวย มีความร่ำรวยมีความเพียบพร้อมแต่ไม่มีธรรม ก็เอาเงินนั้นไปทำบาป เอาเงินนั้นไปสร้างกรรม ไปเบียดเบียน หรือว่าไปแสวงหาอะไรที่มันทำให้ตนเองมีความสุขโดยไม่ถูกต้อง เพราะว่าเรามี เพราะเรารวย เราจึงสามารถใช้เงินนั้นได้อย่างสบายแต่ว่าไม่ถูกต้องเพราะเราไม่มีธรรม ทั้งที่เรามีบุญเก่าสร้างมา ทำให้เราร่ำรวยทำให้เรามั่งมีแต่เราไม่มีสติปัญญา เอาสิ่งเหล่านั้นไปสร้างบาปสร้างกรรมไปมาก็วนเวียน จากสวรรค์ไปพรหมเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ชีวิตของพวกเราถ้าเราหวังแค่นั้นมันยังไม่ใช่ที่สุด มันยังไม่ใช่ที่สุด ฉะนั้นการที่เรามาทำในการที่เรามาปฏิบัติคือมาทำบุญก็ดีมาให้ทานก็ดี การที่เรามาปฏิบัติ ที่เรามาเดินจาริกธรรมญาตามาเดินธุดงค์ก็ดี เราจะต้องมีเป้าหมายที่สำคัญซ่อนอยู่ การให้ทานไม่ใช่ให้ทานเพื่อความโลภ ถึงเราจะไม่อยากได้ผลแต่ว่าการให้ทานมันมีผลอยู่ในตัวอยู่แล้ว ในการที่เราจะได้รับคุณค่า เราจะไม่อธิษฐานเราจะไม่ปรารถนาแต่ว่าผลแห่งบุญผลแห่งการให้มันมีอยู่ในตัวของมัน ถ้าเราไม่อยากให้การที่เราได้รับผลแห่งบุญนั้นเป็นโทษ เราจะต้องทำบุญ เราจะต้องให้ทาน เพื่อละความโลภ ให้ด้วยความที่มีปัญญาที่จะไม่ให้เกิดความโกรธ ไม่ให้เกิดความหลง การให้ทานการทำบุญการทำอะไรก็แล้วแต่ละถ้าเราให้ทานด้วยการละความโลภ ให้ทานเพื่อละความโลภ ไม่ได้ให้ทานด้วยความโกรธ หรือว่าความหลง ที่ไปดูถูกคนอื่นว่าเรารวยกว่าเราให้มากกว่า ให้ทานด้วยการที่เราเข้าใจไม่น้อยใจ ว่าเราทำแล้วนี่ของเรามันน้อยของเราไม่ดี ดูถูกทานของตนเอง หรือว่ามีตนอะไรที่ตนเองมากกว่าก็ไปดูถูกทานของคนอื่น เวลาให้ทานก็โกรธกันไม่พอใจคนนั้นทำก่อนคนนี้ทำมากอิจฉา ริษยา ในการให้ในการทำ ถ้าเราทำบุญด้วยความอิจฉาด้วยความน้อยใจทำบุญด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ การทำบุญอย่างนั้นก็ไม่ชื่อว่าเป็นการทำบุญที่ ให้เราได้ผลที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง ฉะนั้นพวกเราให้ทานก็ให้เรามีเป้าหมายนะว่าเราให้ทานเพื่อละความโลภเราให้ทานเพื่อละความโกรธ ละให้ทานเพื่อ ไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น ถ้าเราสามารถเข้ามาสู่การปฏิบัติ เหมือนกัน การปฏิบัติเรามาปฏิบัติเพื่อให้เพื่อละเพื่อสละเพื่อปล่อยวาง ถ้าเราการปฏิบัติเรานี่ ปฏิบัติเพื่อเอานะ เอาเกียรติเอายศเอาชื่อเอาเสียงเอกลาภอะไรอะไรต่างๆ การปฏิบัติเรามันก็จะไม่ได้ผล ฉะนั้นให้เราได้เข้าใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิว่าการให้ก็ให้เพื่อละ การสละก็สละเพื่อทำการปฏิบัตินี่เป็นการให้โอกาสตนเองนะ ที่ท่านได้มาเดินธุดงค์นี่ ถือว่าเรานี่ให้โอกาสตนเอง ถ้าเราไม่ให้โอกาสตนเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้ศึกษาเราก็จะไม่ได้พัฒนาเราก็จะไม่ได้คุณค่า เราก็จะไม่สามารถที่จะเจริญในธรรม แล้วก็ให้เราเข้าใจว่าเรามานี่เราไม่ได้มาตามใจตนเอง ที่เราต้องมานั่งหนาวนั่งตากแดดมาเดินมาอดมาทน เนี่ยตั้งแต่9 โมงกว่าๆจนป่านนี้ยังไม่ได้ลุกไปไหน อันนี้คือการปฏิบัตินะนี่ไม่ใช่ว่าปฏิบัติต้องไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรม ไปอยู่ในที่ตนเองแบบถูกใจอันนั้นมันปฏิบัติตามใจตนเอง แต่การที่เรามาทำอย่างนี้ทุกอย่าง อันนี้คือการปฏิบัติทั้งนั้น ตั้งแต่เรามาสวดมนต์ตั้งแต่ตีสองกว่าๆตื่นขึ้นมา ตั้งแต่เราบิณฑบาต เดินก็ปฏิบัติ จนถึงเรามานั่ง มาจัดระเบียบเนี่ยก็ปฏิบัติ เพราะเราปฏิบัติอะไร ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยกฎระเบียบ เพื่อให้เราอยู่ในธรรม เพื่อให้เราอยู่ในความถูกต้อง เพื่อให้เราได้ข่มใจเพื่อให้เราได้อดทน ทุกอย่างที่เราทำนี่จึงเป็นการปฏิบัติ ถ้าเราสามารถที่จะฝึกฝนอดทนผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ ต่อไปความทุกข์มันยิ่งกว่านี้ ความทุกข์ที่เราทำอะไรทุกอย่างนี่ มันยังคุยกันได้มันยังพอแบบ อนุโลมกันได้ แต่ความทุกข์ที่จะรอคอยเรา ความทุกข์ที่เราต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในนรก ความทุกข์ที่เราต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในโลกของความเป็นเปรต เรียกว่าเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานบางทีมันอนุโลมไม่ได้เลยนะ อนุโลมไม่ได้ ถ้าท่านทำบาปทำกรรมถ้าท่านไม่มี บุญไม่มีอะไรที่มีสติมีปัญญา ท่านไปตกนรก ท่านจะไปผ่อนผันได้ไหมท่านไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นอสุรกาย ความทุกข์อะไรต่างๆที่รอคอยเราอยู่ยิ่งกว่านี้ ฉะนั้นถ้าเรายังไม่ผ่านสิ่งเหล่านี้ เราอย่าไปหวังความพ้นทุกข์ที่มันจะยิ่งกว่านี้ ฉะนั้นการฝึกฝนของพวกเรานี้จึงเป็นการสร้างบาทฐานสร้างที่พึ่งที่รองรับ ป้องกันความทุกข์หรือว่าการที่จะนำตนเองไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็ดี ถ้าท่านไม่มีระเบียบท่านไม่อดไม่ทนท่านไม่มีวินัย ในการดำเนินชีวิตไม่มีความรับผิดชอบท่านไม่เจริญหรอก ไปอยู่ที่ไหนท่านก็จะถูกไล่ออก ไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะไม่ยอมรับ แต่ถ้าท่านมีระเบียบมีวินัยมีความรับผิดชอบ อยู่ที่ไหนเขาก็รัก เป็นพระก็เหมือนกันเป็นแม่ชีก็เหมือนกัน ถ้าท่านไม่มีระเบียบไม่มีวินัย ไม่มีความอ่อนน้อมบอกยากสอนยาก เป็นผู้ที่ไม่รับผิดชอบ จะอยู่วัดก็ดี จะอยู่ในสำนักจะเป็นพระเป็นแม่ชี ท่านก็จะอยู่กับปัญหาท่านก็จะอยู่กับความทุกข์ท่านก็จะไม่เจริญ บวชมาก็ทุกข์เหมือนเดิม อยู่วัดก็ทุกข์เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเราไม่รับผิดชอบ อยู่กับครูบาอาจารย์ก็ทำให้ครูบาอาจารย์หนักใจ อยู่กับเพื่อน ก็ทำให้เพื่อนทำให้หมู่คณะลำบากใจ แต่ท่านมีระเบียบมีความอ่อนน้อมบอกง่ายสอนง่ายอยู่ที่ไหน เราก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วเราก็จะได้ประโยชน์ได้คุณค่า อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้อง ให้ความสำคัญเพราะมันเป็นการปฏิบัติจริงๆ ที่จะให้เราสามารถอยู่อย่างมีความสุขและทุกข์น้อยที่สุด ขออนุโมทนาในความภาคเพียรในความอดทน ในการเดินทางของพวกเรา ถือว่าเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สั้นๆ แต่จะเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องเล่าเรื่องราวมากมายใน10วัน แล้วจะเป็นความทรงจำที่มีคุณค่า ในการที่พวกเราสามารถที่จะระลึกถึง นานที่สุดจนถึงที่สุด ในชีวิตของพวกเรา ขอความเจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัยในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ญาติโยมเตรียมตรวจน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เยติโย วิวัน ตุสัพพะโรโควินัสสตุมาภวัตวันตรายโยสุขีเทีย ยุโกมภวะอภิวันธนสีเลสเนต โหตาปจายโนจัตตารโอ มาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุโทปรัตโท โรวันนโทปฏิภาณโทสุขัง ทาเวสุขังโสอธิการจันติอายุงทัต พรัง สุขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสสวา ติยัตถยัตถุปปัสสติเตภวัตุสัพพมังคารัง วัตตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสสัทธาสุทิ ตุเตภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพ วัตตาสัพพ กา นุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเต ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหาร ที่ญาติโยมนำมาถวายเราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการปฏิบัติในส่วนที่เหลือก็มอบคืนให้ญาติโยมได้บริโภครับประทานขอปัจจัยกองกลางทำบุญบำรุงวัด ใช้หนี้สงฆ์หรือว่าบำรุงสถานที่ วัดที่เราพักค้างคืนเมื่อคืน 10,000 บาทโรงเรียนที่เราใช้สถานที่ทำวัด 5,000 บาทและสถานที่ที่เราฉันที่เราทำภารกิจวันนี้อีก 5,000 บาทเป็น 20,000 บาทขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ สาธุ ทีนี้ก็ กราบพระพร้อมกัน
ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ
สาธุ ช่วงบ่ายประมาณ12กิโลครับ เดี๋ยวเราจะเดินประมาณบ่ายโมงให้สัญญาณรวมนะครับ อันนี้แจ้งพระคุณเจ้าญาติโยมนะ เจริญพรญาติโยมได้ไปช่วยกันประเคนอาหาร นิมนต์พระคุณ เจ้า